iPad Gen สิบ กับ iPad เก้า เนี่ย มันดีมันต่างกันยังไงมาดูเลย เผื่อว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ ไปดูดีกว่าว่าตัว Gen สิบ มันมีอะไรดี เริ่มที่ขนาดหน้าจอนะครับ ตัว Gen สิบ จะใหญ่กว่านิดหน่อยนั่นก็คือ สิบจุดเก้า นิ้ว ส่วนตัว Gen เก้า เนี่ยมาแค่ สิบจุดสอง นิ้ว ก็ก็นิดเดียวนะ มาพร้อมกับ เอ สิบสี่ Bionic นะครับสำหรับ Gen สิบ และถ้าใครจะซื้อ Gen สิบ เนี่ยมาดูข้อแตกต่างเลย อันแรกเนี่ย กล้องหน้า Ultra Wide แนวนอน มี Touch ไอ ดี ที่ปุ่ม Power มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C รองรับ Wi-Fi หก อี ด้วยนะ พร้อมกับกล้องหลังถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ถ้าใครจะใช้ Apple Pencil ก็ไม่ต้องห่วงครับใช้ได้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในตัวเริ่มต้น ซึ่งก็แพงกว่าแหละ และมีขนาดความจุ หกสิบสี่ จิกกับ สองห้าหก นะ ก็เลือกได้ตามสบาย ก็ลองพิจารณากันดู แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว